วัสดีครับ
อ่าวันนี้รายการเกษตร ห้าห้าห้า นะครับ ได้พา อ่ากลุ่มนะทีมงานนาโนนะอีเขียวนาโน หรือ ซูเปอร์กรีนนาโนแคปซูลนะครับ นะครับเอาพี่ซูมมาที่เม็ดตรงนี้พี่ นะครับหนึ่งเม็ดนี่นะอ่าใช้ได้สองไร่นะฮะยางยางพาราผสมน้ำได้หกสิบลิตร นะครับ แล้วก็วันนี้เราได้กลับมานะครับ เราได้กลับมาที่อ่าสวนของพี่จักรเนาะพี่จักรนะที่นี่เอาอีกรอบหนึ่งให้อยู่ที่ไหนพี่
ครับครับ อยู่ที่หนองแปนครับ
หนองแปนพูดดังๆเลยพี่
อยู่ที่หนองแปนครับตำบลเชียงเพงครับ
หนองแปนหนองแปนนะหมู่บ้านหนองแปน
ครับหน้าหน้าหน้าหมู่บ้านหนองแปนนะครับ
อ่าตำบลเชียงเพงอ่าอุดรธานี ซึ่งแปลงนี้นะครับ แปลงยางพารานี่นะครับ ปลูกตั้งแต่เดือนเดือนหกด้วยพี่
ครับเดือนหกครับ
ปลูกเดือนหกนะแล้วเดือนหกนี่นะ เมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วนะก็คือเดือนหกผมได้มาเยี่ยมแปลงนี้อยู่นะ ตอนนั้นต้นมันเท่านี้นะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อผมนึกว่า ผมนึกว่า ผมนึกว่ายาง ผมนึกว่ายางสองปี
อ่าตัวนี้นะพี่จักรใช้อ่าเนี่ยที่ทางอีสานเรียกว่าอีเขียวนาโนนี่นะฮะใช้ต่อเนื่องมา ทุกเดือนครบหกเดือนเลยนะพี่
ไม่ครับ แค่ห้าเดือนครับ
เอ่อ ห้าเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
เอ่อ พี่ใช้ยังไงฮะตั้งแต่เดือนที่หนึ่งเลย step ใช้
สี่ครั้งครับต่อเดือน
อ๋อใช้สี่ครั้งเหรอฮะพ่นอาทิตย์ละครั้งเหรอพี่
ครับ อาทิตย์ละครั้งครับ
อ๋อก็คือเดือนเดือนที่หนึ่งนะฮะพี่จักรพ่นสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งนะครับ ก็คือผสมน้ำสามเป้เนาะ
ครับสามเป้หกสิบลิตรครับ
หกเอ่อ หกสิบลิตรอ่านะครับ แล้วก็อ่าการการฉีดกับยางยางเล็กนะพี่จักรก็คือหมายถึงว่าเราฉีดที่ที่ใบแล้วก็ฉีดที่โคนด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าฉีดใบฉีดโคนนะครับ แล้วก็อ่ากี่วันแทงยอดพี่
อุ้ยสามสี่วันครับ
อ๋อสามสี่วันก็แทงยอดแล้วนะครับ
ครับ
แล้วที่สังเกตง่ายๆว่ายางพาราเนี่ยนะครับ อ่าของเรานะครับอ่าพี่หนานลองซูมกล้องมาตรงลำนี้นะฮะ อ่าเดินมาด้วยก็ได้พี่เดินดูใกล้ก็ได้นะครับ อ่ายางพาราของอ่า พี่จักรที่ใช้อีเขียวนาโนฉีดนะครับ สังเกตว่าการแทง ฉัดของแต่ละฉัดนะครับ มันจะ ฉัดนี้นี่นะฮะพี่จักรนี่ประมาณสองเมตรบรรทัดได้เนาะพี่
ครับสองได้ครับ
อ่าประมาณหกสิบเซนนะครับ แล้วลำจะใหญ่มากนะครับ ใหญ่จากข้างล่างเสมอข้างบนนะครับ ยางพาราของพี่จักรนี้ว่ากันว่า เอ่อถ้าเขาจะปลูกได้ใหญ่ขนาดนี้มันต้องใช้เวลา
ประมาณสองปีกว่าๆครับ
สองปีกว่านะสภาพต้นถึงจะตอนนี้ประมาณสามเมตรได้นะพี่เนาะ
ครับ ครับสามเมตรได้แล้วครับ
โอ้สามเมตรนี่
โอ้
สูงมากเลยนะครับนะถ้าเราไปดูสวนอื่นนะ นะสู้นี่ไม่ได้เลยนะ
ไอ้มันพุ่งเนี่ย
ครับ
พุ่งกระจายเลยเขาเรียกว่าพุ่งกระจาย
คราวที่คราวที่ผมมาตอนนั้นเดือนหก
ครับเดือนหก
ใช่ไหมพี่เดือนหกเรามาถ่ายทำตอนนั้นยังหน้าฝนนะมีน้ำอยู่เป็นวิดีโออันเก่านะวันนี้ อ่านี่วันนี้วันที่สิบ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
อ่าธันวาคมปีห้าห้านะครับ ก็ผ่านมาหกเดือน นะครับ ตอนนี้อ่าดูนะฮะพี่ลองซูมกล้องไปนะสูงมากนะฮะทุกต้นนะฮะดูดูต้นนี้นะสูงมากนี่ประมาณสี่เมตรได้นะ
โอ
นะ
้
อ่า คือง่ายๆนะพี่จักรเนาะใช้แคปซูลนี้นะครับ ผสมน้ำอ่าผสมน้ำสามเป้นะอ่าพี่หนานเอากล้องมาทางนี้เลยนะครับ อ่าซูมช้าๆก็ได้นะครับอ่าผสมน้ำสามเป้แล้วฉีดอ่าเดือนแรกหรือว่าห้าเดือนแรกฉีด ทุกสัปดาห์หรือเปล่าหรือไงฮะ
ครับฉีดทุกสัปดาห์ครับ
อ๋อก็คือของของแกคือแกผสมน้ำนะฮะ อ่าแคปซูลหนึ่งสามเป้แล้วก็ฉีด อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งครับ
อ๋ออาทิตย์ละครั้งต่อเนื่องห้าเดือนนะครับแล้วตอนนี้เป็นไงพี่พักเลยใช่ไหมครับ
พักแล้วครับ
ทำไมถึงพักพี่
เพราะว่ามันจะโตนเกินมันจะสูงเกินครับ
โอ้มันจะสูงเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขานะอ่าเพราะฉะนั้นปุ๋ยยี่ห้ออื่นนะ
ครับ
ต้องเติมเรื่อยๆแต่ปุ๋ยเราพักแล้วครับ <laughs> เพราะมันจะเกินหน้าเกินตาชาวบ้าน
พักเราใช่ไหม
ครับพักแล้วครับ
<laughs> พักแล้วครับพักแล้วแล้วอ่าเพราะพักเพราะว่ามันสูงพอพอใจแล้วใช่ไหมฮะ
ครับพอใจแล้วครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอีเขียวนี่นะถ้าเอาฉีดยางเล็กนะฮะก็คือสูงสั่งได้ใช่ไหม
ครับสูงสั่งได้ครับ
เออต้องการสั่งสูงประมาณไหนใช่ไหมฉีดเข้าไปนะฮะฉีดเข้าไปทั้งเนี่ยของพี่เนี่ยฮะรอบๆทั้งหมดนี้นะครับใช้
ครับ
เอ่อ ครั้งละกี่แคปซูลพี่
เนี่ยครั้งละแคปซูลเดียวครับ
ครั้งละหนึ่งแคปซูลสรุปว่าพี่จากใช้เดือนละสี่แคปซูล
โอ้ ทำไมประหยัดจังเลย
ครับ
เดือนละสี่ร้อยบาท
ครับ
เนาะโอ้โหดูดิฮะดู
พอของเราเป็นฝุ่นละอองมาเนาะ
อ่าพ่นเป็นฝอยๆ
ครับเป็นฝอยๆ
อ่าเป็นฝอยๆนะนะครับอ่าอีเขียวนาโนนะฮะหรือภาษาทางการเรียกว่าซุปเปอร์กรีนนาโนแคปซูลนะแต่ทางทางบ้านทางอีสานเราเรียกว่าอีเขียว นะอีเขียวนาโนนะตัวนี้ของแท้นะครับต้องมีสกรีนนะชื่อบริษัทติดอยู่นะเพราะตัวนี้ของเราดังแล้วนะครับ มีของปลอมเข้ามานะครับของแท้นะครับนะมันต้องมีสกรีนนะฮะชื่อบริษัทติดอยู่ตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูต้นต้นอื่นก็ได้นะอ่าพี่เอากล้องตามมานะครับ นะเดี๋ยวเราเดินไปดูว่ามันเป็นยังไงโอ้ต้นนี้แบบ ต้นนี้นะผมจำได้ว่าคราวก่อนนะพี่เราอยู่แถวๆนี้เนาะ
ครับ
เออแถวนี้ ต้นมัน
ขนาดจะขนาดนั้นแหละ
เออต้นมันเล็กนิดเดียวนะเออคราวก่อนเนี่ยนะผมอยู่มุมนี้แหละนะอยู่กับพี่จักรนี่แหละนะครับต้นยังเท่านี้อยู่เลย เนาะ
ครับ
แล้วช่วงนั้นมาหน้าฝนด้วยน้ำก็ยังขังอยู่นะ ของอีเขียวนาโนนี่นะฮะข้อดีคือถ้าน้ำขังมันก็แทงเหมือนกัน นะมันก็แทงยอดเหมือนกัน
ครับ
นะแทงยอดมันไม่มันไม่เกี่ยวว่าน้ำขังแล้วมันจะชะงักนะครับ มันแทงตลอดพี่มาดูตรงนี้พี่เอากล้องมาใกล้เลยนะตรงนี้นะโอ้โหใหญ่มาก นะ มีจุดเด่นที่เห็นเป็นพิเศษแปลกๆแบบ อยากบอกพวกกลุ่มไอ้ที่เขาปลูกยางพาราไหมพี่ใช้อีเขียวนาโนเนี่ยครับ
ครับ
มันแทงฉัดไว
แทงฉัดไวแล้วก็เร่งรากด้วยครับ
อ่า อ๋อเร่งรากนะฮะเร่งรากแล้วมันจะทำให้เกิดการดูดสารอาหารที่อยู่ในดินเนาะ
ครับดูดสารอาหารได้ดีดินได้ดีครับ
อืม เพราะว่า พื้นของพี่เนี่ยดินตรงนี้ดินดีนะ
ครับดินดี
เออแต่ถ้ารากไม่แข็งแรงก็
แข็งแรงก็โอเค
เออนะ
ครับ
อ่าดูนะ สังเกตนะแต่ละแต่ละฉัดนะฮะสีสีฉัดตรงนี้นะฮะ ไปถึงข้างบนน่ะนี่ก็สองไม้บรรทัดนะ นะสองไม้บรรทัดนะครับ
โอ้
อ่านะครับ นี่ก็สองไม้บรรทัดนะฮะอันนี้ก็สองไม้บรรทัดนะ
ครับ
แต่ละฉัดเนี่ยนะฮะ โอ้มันน่าอิจฉาเนาะมันเริ่มเลย
<laughs>
นะ เออนะของเราเนี่ยฉัดหนึ่งสองไม้บรรทัดแล้วก็เอ่อมันใหญ่มันเท่านะข้างล่างมาเท่านี้นะฮะข้างบนก็เท่ากันแล้วเท่ากันเสมอลำไปถึงข้างบนนู่น นะตอนนี้พี่จักรพักแล้วนะ หยุดใช้ปุ๋ยแล้วครับเพราะว่ามันสมบูรณ์ถึงที่สุดแล้วนะ
ครับ
พี่จักรใช้ตัวนี้ เพียวๆตัวเดียวเลยใช่ไหมไม่ได้ผสมอยู่
ตัวเดียวครับ
อ๋อใช้ใช้อ่าแต่เดิมเมื่อก่อนพี่จะก็ใช้หลายยี่ห้ออยู่เนาะ
ครับ
อ่าแต่พอมาใช้เขียว อ่าเราก็ทำเป็นเหมือนกับแปลงแปลงของเราเป็นแปลงแบบทดลองแปลงแรกๆนะเพราะเราใช้รุ่นแรกเลยนะฮะใช้รุ่นแรกแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้มาต่อเนื่องหกเดือนละ
ครับแปลงรถเล่าหมดเลยครับ
นะครับตอนนี้ยางเราก็สวยแบบนี้นะ
เป็นยางพารายางพาราออร์แกนิกนะเนี่ย
อ่านะอันนี้พันพันหกร้อยนะพี่เนาะ
ครับ
อ่าถ้าอ่าพี่น้องนะฮะที่อยู่ทางบ้านนะครับอ่าอยากได้ยางพาราแบบของพี่จักรเนี่ยนะสวยๆแบบนี้นะลงทุนด้วยแคปซูลเนี่ยนะร้อยตอนนี้นะเท่ากับนะแคปซูลหนึ่งนี่เท่ากับอ่าปุ๋ยเกรด เอ สองกระสอบร้อยกิโลนะครับแล้วสามารถพ่นแล้วก็มันจะเกิดประสิทธิภาพให้กับต้นยางสวยๆแบบนี้นะนะด้วยราคาหลักร้อยนะครับถ้าสนใจสั่งซื้อนะฮะโทรมาที่ผมนะฮะคุณเอ็กซ์นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ตองหก สอง เก้านะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ตองหก สอง เก้านะครับอ่าแล้วก็ถ้าถ้าแบบว่าเออคนที่อยู่โซนนี้นะคนที่อยู่แถวอุดร อ่าอำเภอกุจับ
ครับ
อยากดูแปลงทดลองอ่าให้มาดูที่หมู่บ้านหนองแปนเนาะบ้านพี่จักรเอง
ครับ
นะมาดูได้เลยอยู่ข้างๆบ้านนะ
ตำบลอะไรตำบลอะไรครับ
ตำบลเชียงเพงครับ
ตำบลเชียงเพงนะอยู่ข้างๆบ้านเองนะเอาละครับตัวนี้นะสุดยอดจริงๆนะนี่มาพิสูจน์กันว่าอีเขียวมันทำให้ต้นมันเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ด้วยระยะเวลาหกเดือนเท่ากับยางนู่นนะครับสองปีได้เนาะ
ครับสองปีได้สองปี
สองปีได้นะครับ
พอยอดยอดยอดมันนี่ก็สวยมากนะผมไปดูไอ้ยางพาราส่วนมากต้นเล็กๆเนี่ยส่วนมากใบมันเหมือนคล้ายๆมันเกิดลาลาน้ำค้าง
ครับ
ใช่
แต่ตัวนี้คือใบเนี่ยโอ้โหสมบูรณ์มาก
ถ้าถ้าเป็นที่ลาใบไม่สวยเนี่ยฉีดเขียวไปมันจะ
นะครับ เออสมบูรณ์มากเลย
มันจะดีเลยพี่
นะ แล้วเราหัวมันก็ไม่หยิกด้วยนะยอดออกมามันไม่หยิกไม่ไม่เป็นหยิกหยิกหยองหยองเหมือน
อ่า ครับครับ
<laughs> อะไรนะสมบูรณ์มากเลย
อ่า ครับ นะโอเคเอาคนนะฮะเดี๋ยวทางบ้านนะถ้าใครที่นะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ได้แค่ยางเล็กนะฮะยางใหญ่นะฮะยางที่โตกว่านี้หรือว่าไอ้คนที่เพาะกล้ายางขายนะฮะก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะฮะคนที่ยางกรีดแล้วไม่ค่อยมีน้ำยางนะครับไม่เคยมีน้ำยางยางอายุประมาณแปดปีก็ไม่เคยมีน้ำยางนะฮะเพิ่งกรีดก็ไม่มีนะฮะสามารถใช้ตรงนี้ได้นะฮะส่วนผสมก็โทรมาสอบถามกันได้นะฮะผสมน้ำก็คือนะสามเป้เหมือนกันนะฮะฉีดนะฮะฉีดไปที่ต้นนะฮะจะทำให้น้ำยางมากขึ้นนะฮะเพิ่มมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หน้ายางจะนิ่มนะฮะกรีดง่ายนะครับยางที่อายุมากแล้วนะฮะยี่สิบกว่าปีนะฮะต้องบำรุงหน้ายางก็โทรมาถามได้นะครับเบอร์โทรผมนะอีกครั้งนะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ตองหก สอง เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ตองหก สอง เก้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่จักรนะครับพี่จักรขอบคุณครับ
ครับ
โอเค